แล้วตึกมันมีแค่สามตึกแค่นั้นเหรอครับคุณตำรวจ
อะไรนะ
ตึกมันมีแค่สามตึกแค่นี้เหรอครับ
ไปถึงตึกปูนนั่นนะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวพาไป ก็มีตึกไหนบ้างที่หนูรู้ว่าจกได้
379จกไม่ได้แล้ว371ยังจกได้อยู่
โอเคโอเคมีแค่ตึก
แค่นั้นนะ
มีตึกลุงด้วยรู้จักตึกลุงไหม
ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักตึกหลุม
เออทำเลยได้ไหมผม คุยกับ ประชาชน มีตึกเนี้ยจบได้ ตึกนี้มีสองลูก
แถวเมืองบนจกได้ปะ
มีตึกนี้สองลูกเห็นปะ
อ๋อครับ
โอเค ชิปหายกูแล้วไง กูโชว์โก้ให้เด็กดูอีกแล้วแพทย์ขออนุญาตออกเวรนะครับ ไปเหี้ย
10 นาทีแล้ว
ลงมาแล้วลง
จะขับใช่ไหม อย่าเพิ่งรีบเปิดรถสิเพื่อนกูขึ้นไม่ได้ คือ เออแค่นี้แหละ โอ้กดเรียกเคสไปแล้ว วอลโลน ตกตึกเกือบแตก พารถใหม่ดีกว่ารถ เดี๋ยวพามาบอกว่าตึกไหนจบได้บ้าง แต่รอแป๊บนึงรีบจะนอนยังไง
ส่งผมสอนอเลยเดี๋ยวผมจะไปละ
โอเคโอเค คุณโอโซนนี่อยู่อีกนานไหมครับเนี่ย โอเค
เดี๋ยวนะ
แล้วหนูมาทำอะไรตรงนี้น่ะ แล้วหนูกลับบ้านได้หรือยังอ่ะ
อะไรนะครับ
แล้วหนูกลับบ้านได้หรือยังอ่ะ
ได้ครับ จะกลับไงอ่ะ
กลับอู
ให้ผมไปส่งไหม
ครับ ฮะ
เออไดโนไดโน มานี่มาไอเฮียมีเคส
ฮะ เรโน
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เรโนเรโนจะกลับแล้ว
ไดโน
เรโนขอโทษเรโนขอโทษ
อันนี้ คือจะตมเหรอหรือว่าอะไร
เรโนจะกลับอู
อ๋อจะกลับอู่ใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง เอาเบอร์มาเบอร์มา
ไม่ให้
อ๋อ ไม่ขอเฉยๆไง ไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
40041
อะไรนะอะไรนะ
40041
4004
40041 แล้วพี่เขาก็ทิ้งหนูน่ะ
ไอ้ยเดี๋ยวไปส่งให้เดี๋ยวไปส่งให้ ชื่อคาราเมลคาราเมล CARAMEL
พี่ต้องไปรับเคสเหรอครับ พี่ต้องไปรับเคสเหรอ
ไปส่งหนูไง ไปส่งหนูไปส่งหนู หนูจะกลับอู่ไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ทำไมไม่มีใครตอบวอหนูสักคน
อ่ะพี่ไม่ได้เห็นได้ยินเลย
เอ้า
แต่ต้องพูด
ไม่ได้ยินหนูไหม ไม่ได้ยินหนูเลยเหรอ
อู้
ไหนเนี่ยไม่เห็นมา เลี้ยงเหล้าอะไรพี่เลย
อันนี้ได้ยินนะ ยังเล่าเลย
แดงเราเล่นไม่ได้แล้วตำรวจมันรู้แล้ว
ใช่ใช่เมื่อกี้หนูไปกับตำรวจมาใช่ไหมตำรวจหิ้วหนูขึ้นรถไปด้วยมันรู้หมดเลยเว้ยวิ่งจกแอบตรงไหนมันรู้หมดเลย
เห็นมันรู้ดิ
มันรู้มุมหมดเลย
แล้วพาเขาไปเหรอ
มันมีหนูไม่ได้พาเขาไปเขาพาหนูไป หมายถึงว่าเขาอ่ะเขา
เนียนมาตลอดเมื่อกี้แตกเฉยเลย
จับหนูได้ที่ตึก 371ใช่ปะแล้วมันมีไอ้คนใส่หัวหน้าหมีคนหนึ่งอ่ะมันเอารถแอบไว้แล้วมันก็วิ่งจกเหมือนเรานั่นแหละแล้วตำรวจมันรู้เว้ยมัน
อืม อืม
แม่งคืออะ
ให้คนหนึงอยู่รถ
ทำได้แต่นั่งมองตำรวจพยายามดูรถอะ
ใช
ตำรวจพยายามยึดรถอะ
่ ตำรวจจะยึดรถไปหมดเลยที่จอดอยู่แถวนั้นอ่ะแล้วคือแบบพาวไปเลยอ่ะ
อืม
แล้วตำรวจก็วิ่งหาแล้วรู้ด้วยทุกจุดทุกมุมที่แบบที่ไปแอบอ่ะตึกที่พี่ตึกแดงก็ไม่เหลือ
อืมฟังไว้ก็เลิกทำซะเรื่องไม่ดีอ่ะ
ตึก ตึกลุงก็ <laughs> ตึกลุงก็ไม่เหลือตึกหนูก็ไม่เหลือโดนหมดแล้วโดนเปิดโปงหมดแล้ว
พี่เลิกละ พี่มันทำไม่ขึ้นจริงๆว่าความไม่ดีนะจริงๆนะน้อง
แล้วพี่พาหนูไปเอารถหน่อยได้ไหมล่ะ
ขึ้น ได้ ได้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 ที่ไหนอ่ะ
อยากขับให้อยากขับให้อ่ะ
371ครับตึกจกปูนอ่ะ
มาเดี๋ยวมา
ไม่อยากขับให้
อันนี้ก็เจ็บไม่เลิกไม่ลาเนาะ
ก็เจ็บขา
โอ้แก่แล้วอย่างนี้
น้องขับไปพี่ได้ปะ นี่เราพีจีหรือเปล่าเนี่ย ชนไม่เกรงใจค่าซ่อมเลยอ่ะ
ไม่ มันมีกันชนอยู่ไงนุ่มๆนิ่มๆอ่ะดังตึกตึกตึกเมื่อกี้
เอ็นนี่จริงเปรี้ยวเลย
แล้วคุณตำรวจชื่อคาราเมลใช่ไหมเขาบอกเขาไม่จับหนู
อ้าวทำไมอ่ะ
เออเขาปล่อยหนูมา
เฮ้ยสองมาตรฐานตำรวจ
เขาบอกเสียงน่ารักเขาไม่จับ
สองมาตรฐานเกินดีพี่เนี่ยที่ไม่มีความผิดเขาจะจับเลยอ่ะ ของก็ไม่มี แต่ไม่ได้จู่คากองปูนด้วยเดินเล่นอยู่เฉยๆอยากเสียงน่ารักต้องทำไงหรอ หนู
ฮะ
อยากเสียงน่ารักต้องทำยังไง
โอ้ไม่รู้สิครับ
นี่เหรอรถเราคันนี้เหรอ
ใช่นี่แหละรถหนีตำรวจหนูอะยังเจ๋ง มาดูดิ รถเดิมๆแบบไม่ได้แต่งอะ หนูขออีกสักถุงได้ไหมหนูขออีกสักถุงได้ไหม
ได้
ว่าแต่หนูใส่เสื้อช่างอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ช้ำหรอก
แต่ ค่าถุงมือก็ เฮ้ยน้องน้องมีถังน้ำมันพอดีน้ำมันหมดปะ น้องขึ้นมานั่งก่อน น้องต้องขึ้นนั่งก่อนเปล่า
รถก็ไม่โดนยึดนะพี่เห็นไหมเห็นไหม
เก่งมากเก่งมาก
ปูนก็ได้ตั้ง2 ถุงนะ
อืม
สุดยอด
สอนพี่บ้างดิเวลากดไอ้นั่นน่ะกดปูนทำไงให้มันได้อ่ะ
หนูอะ เออพี่ต้องกดก่อนที่ขีดมันจะถึงอีตัวข้างในที่มันนั่นอะ พอมันเลื่อนละ
พี่กดได้สี่อ่ะ
โอ้หนูก็กดไม่โดนสักทีหรอก แตกประจำเลย
มาซีซั่นน่ะพี่อะกดไม่ค่อยได้
หนูขออีกถุงหนึ่งได้ไหม
ได้โชคดีแล้วกันนะตำรวจยังอยู่เหรอ เรื่อง โอเคโชคดีแล้วกัน ถอดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยด้วย
ดีกว่า 0.5 ไมล์เนี่ยมันกว้างขนาดไหน
ได้นะแบบใช่จากนี้จริง
5 ไมล์อ่ะขับรถอ่ะการระหว่างเนี่ยข้ามถนนเส้นหนึ่ง ตำรวจมีรถไปอ่ะ
จบก็ตำรวจกำลังผ่านหน้าโรงพยาบาล
โอ้ไว้ใจพี่
พี่ชาวีเดี๋ยวผมไปเอาของนะพี่
ลำโพงพี่หายแล้วพี่เบื่อจังเลยพี่ไม่กล้าซื้อแล้วเปลืองตังค์จัดเลย เออถ้าลองกันหนกครับผม
ที่
อ่า ช่างเขามีมติตรงกันแล้วนะครับว่ารถช่างอ่ะ ต้องไปจอดในรั้วนั้นนะครับ
เขาคุยกันตอนไหนอะครับ
ตอนเมื่อตอน ไม่ใช่ตอนเนี้ยอ่าซ่อมไหมครับ ว่าเมื่อตอนเย็นเนี่ยมันมีเหตุการณ์คาร์บอม ทางเข้าออกทางเดียวใช่ป่ะแล้วแบบมันตันอ่ะ
ทำอ่ะ